สวัสดีครับ FC พ่อใหญ่ท่าพาเลาะ มื้อนี้สิได้เดินทางมาเที่ยววัดภูสูงอีกรอบเนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง
จักกิโลเป็นนี่
5 กิโล
โอ้ 5 โล
เออ ไปบืนภูอยู่ 2 โล
เอาบืนภูไหน
เออ ช่วงนี้ก็สิเป็นทางเข้ามาเนาะครับ วัดภูสูง ตำบลบุ่งค้าเนาะครับ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้มาเที่ยว มาเบิ่งมาชมนำกัน ช่วงนี้กำลังฮอดประตูโค้งเนาะครับพี่น้อง ทางเข้าวัดถ้ำเพิ่น วัดทางขึ้นวัดภูสูงเนาะครับพี่น้องเนาะ อุทยานแห่งชาติวัดภูสูงเจริญธรรม แล้วเข้าประตูถ้ำแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ไป
แดนธรรม
โอ้ จอดนี่ก็ได้ จอดนี่
ไปทางใด
ย่างเทิงพุ้นด้วยเนาะครับ นี่วัดภูสูงครับพี่น้อง
โอ้
มากับตาทาพาเลาะ
โอ้ มะกอกอยู่
เออ มาเที่ยว มาเที่ยว มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งซื่อๆ
มาเบิ่งซื่อดอก มาเที่ยวซื่อดอก งัว แลกกับงัวบ่นี่ เรียกว่าสิงโต ช้างเป็นพญาเนาะ
งามเนาะ ช้างเนาะ สิงโต ไปเนาะครับ สถานที่วัดภูสูงครับ ใครบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งเด้อพี่น้อง อยู่ตำบลบุ่งข่า อำเภอเลิง จังหวัดยโส มาทางชนุมานก็เข้าทางบ้านร่มเกล้าครับ เข้าทางบ้านร่มเกล้า
โอ้ แม่ขึ้นไกลขนาดเนาะ
ไปเบิ่งติ
อยู่ตรงไกล มันจะขึ้นไปเทิงก่อนบ่
เบิ่งก่อนบ่ ไป
เทิง เทิงก่อนก็ได้ ไป ใช้พายใหญ่เทิง
เทิงเลย เข้าประตูสู่แดนธรรมแล้วครับ กรุณาเดินไปโจ๊ะๆ โอ้ย หน่อไม้ไล่พ่อใหญ่วันเด้ สานติบข้าวนี่
เนาะ
เบิ่งครับพี่น้อง เอารถขึ้นก็ได้เด้นี่เนาะ
ได้
ย่างมันจั่งได้ซิวๆ เนาะ
คนได้ขึ้นอยู่บ่รถ
กว้างเนาะ เจ้าเฮ็ดคักเด้ นี่พวกหินนะ พระกับเจ้าบ่แม่นเป็นซาว
อยู่นี่ไหน โอ้
สำนักใหญ่เนาะ เขาเจ้ามาตั้งบ่หินนี่
โอ้ ตั้งเลยเนาะ ก็เจาะพอตั้ง
สถานที่ร่มเย็นสงบ ประติมากรรมแบบต่างตา ต่างจากที่ไม่เคยเห็น หนึ่งเดียวในโลก ของจังหวัดยโสธร อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร
โอ้ มันก็สร้างไปดูดิ โอ้ สร้างใหญ่ขนาด โอ้ แปลนแต่นี่
แม่นนะ เขาเจ้ากวาดอยู่คุมื้อเนาะ
ใบตอกก็บ่มีเลยเนาะ
มีแล้ว กวาดแต่ตี 3
โอ้ ของสร้างเลยนะ เออ เนาะ เดี๋ยวเด้อ
โอ้ โป่ง
โป่งแล้วนี่ โอ้ มันไปจักคนเนาะ โอ้ คือกว้าง คือกว้างเลยเดียวในวัดนี้ ไม่น้อยได้บริเวณนี้ เจ้าเฮ็ดไว้เป็นลาบลายลังอย่าง
เฮ็ดไว้ปฏิบัติธรรมแท้ ไว้ของมันเนี่ย
โอ้
โอ้ ถือว่าใหญ่เด้ พระองค์
เห็นไหม
ถือว่าใหญ่เด้
โอ้ย รองจากมุกดาหารแล้วนี่
เนาะ
รองจากมุก
เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหม่องโต๊ะ อันบ่อนบูชาดอกไม้ดอกตอก เขาเจ้าบ่ให้ เขาเจ้าบ่ให้
โอ้ ที่นี่ ข้าวบ่
บ่
ใส่ก็รู้บ่ มียังงาน
แม่น ยามเทศกาลสงกรานต์เนาะ ภาพนูนเด้อพญาทาน
ฮะ
ภาพนูน วันออกพรรษา 1 ค่ำ พระพุทธเจ้าลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่ไปโปรดมารดาที่ชั้นดาวดึงส์ ลงมาเปิดโลก เปิดสามโลก หนึ่งโลกมนุษย์ สองโลกผีปีศาจ โลกเปรต ภาพนูน
ภาพนูนเนาะ
เฮ็ดงามเนาะ สมจริงเนาะ มาสิถ่ายออกในแมทก็ ตัวนี้พระพุทธเจ้า ในวันวิสาบ่ วันวิสาหรือวันมาฆะ ตัวนี้เพิ่นประเทศแสดงปาฏิโมกข์ครั้งแรก มาเบิ่งหน้าผาพี้ติ
เสาโทรทัศน์ตัวนี้เสาวิทยุตัวนี้
เออ เสาอันคลื่น เสาคลื่น อุ๊ย
สถานีวิทยุบ่
อ่ะ บ่นะ คลื่นอัน อันคลื่นสัญญาณเนี่ย ตัวพุ้นภูอีหยังนะ ภูทางอำนาจนี่เนาะ ภูเขตอำนาจ
อันนี้บ่หน้าผานะ โอ้ สูงเนาะ
เป็นไง งามเนาะ
ใต้ทางเข้าบ้านเฮา
พุ้นเด้
ใช่
อยู่ตีนภูนั่นแหละ
อยู่ตีนภู ใต้ทางดำอยู่เนี่ย โอ้ เขื่อนนั่นเนาะ
ไปไกลเด้ เจ้ามาจักเทื่อเลย
โอ้ มาเทื่อแล้ว มาจักเทื่อเนาะ ใส่หน้าคันนั่นดวงนี่คือพุ้นบ่นะ
พุ้นเด้ หน้าคันกันนะ
ใส่
เฮ้ยเด้ เอ้บ่ห่อน้ำประปาขาวๆ นะ
แม่นอยู่
เออ นั่นเด้
โอ้ พุ้นหัวหน้าประปาพุ้น
พี่โซนเขื่อน พี่หลังเขื่อนอยู่พี่ เขื่อนใหญ่กว่าห้วยแตนอยู่
โอ้ ใหญ่นี่แหละเนาะ ใหญ่นี่แหละ
เนาะครับพี่น้อง นี่จุดชมวิวหน้าผาเนาะครับพี่น้องเนาะ จุดชมวิวหน้าผาวัดภูสูง ครับเด้อ ตรงนี้เป็นหน้าผาครับ ตรงนั้นก็สิเป็นเขื่อนครับพี่น้อง เขื่อน เฮาแนมไปไกลๆ นี่เห็นเขื่อนครับ ทางพุ้นก็สิเป็นภูเป็นผาครับ โอ้ ยามบ่เช้าหมอก งามขนาด ทางลุ่มก็สิเป็นบ่อนสวนเกษตรกรรมของไทบ้านเนาะครับ สิเป็นมันสำปะหลังเอย ยางพารา ไฮ่นาข้าว น้ำสร้างคำพี่น้อง พรมสีหน้า หยอดเทียนน้ำมนต์นะพ่อ ไปย่างมาลุ่มพี่ เสียงหมา เฮ็ดคือเนาะ ผู้การเขาเจ้าลงสีพุ่นมันได้
นั่นแหละ ลงสีแต่งปูนแหละเนาะ แต่งปูน
ช่วงพระพุทธเจ้าเพิ่นปราบมารเด้อนี่ ให้แม่ธรณีเพิ่นซอย พี่
คือจั่งอัน ทำความสะอาดทั่วถึง
โอ้ย ก็พระหลายเนาะ ก็แบ่งโซนกันแหละเนาะ เออ เจ้ารับผิดชอบนี่ เจ้ารับผิดชอบนี่มานี่เด้อ พญาจงอางพี่น้อง พู้น จงอางใหญ่เด้ พญามังกรเล่นน้ำเลย
น้ำสร้างมันก็
น้ำสร้างคำ โอ้ย เบิ่งปลาพุ้นน่ะ ปลาน้อย เขาเจ้ามาปล่อยเด้นี่เนาะ ปลานิลเนี่ย
น้ำมันแห้งบ่
บ่แห้งดอก โอ้ ปลาแล่นออกจากตะพัง
บ่โตบ่ใหญ่เนาะ
มันหาบ่อนส้นเด้อ ส้นแน่ งูจงอางคือขนาดเนาะ โอ้ ปูคายใหญ่พ่อใหญ่ท่า มีกินนารีพร้อมได้ เสือมันเห่า ยังเห่าพญานาค เป็นไง เฮ็ดใส่พะลานหินโลดนะ
ไปหินสะเงือบมาเลยนี่ หินสะเงือบมา เขาลืมแต่งมา
โอ้ นักรบคอมมิวนิสต์บ่นี่พ่อใหญ่ท่า พี่เด้นี่ แบกปืนหัวปีอยู่พี่
โอ้ย แม่นจ้า โอ้ มันยังอันนี้
กินนารี
มาถ่ายรูปปัจจุบันนี่ ได้อยู่บ่นี่
ได้เลยเนาะ
หม่องเที่ยวหลาย โอ้ มาเนาะ คราวเดียว
เนาะครับพี่น้อง งามเนาะ เบิ่งป่าเพ็กเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบซี้ คง ถ้าแม่นว่าวัดอาจารย์มิตรเฮ็ดแบบซี้นี่สิงามเด้ ป่าเพ็กก็ให้มันอยู่โซนนะ แม่นบ่เนี่ยค่ะ เนาะ
แต่ว่าต้องเฮ็ดเป็นทางนะ
เออ เฮ็ดเป็นทางแบบซี้แล้วนี่
มันบ่หก
นี่แหละแบบซี้แล้วนี่
เฮ็ดทางปูนหน่อยๆ เนาะ มันจะเฮ็ดใหญ่พอได้ย่าง
เฮ็ดวางจักเมตรหนึ่งนะ ความกว้างมันนะ ย่างลัดออกไปนี่บ่
เออ
ไป ออกไปนี่แล้วเนาะ ตีอยู่ละ โอ้ สิได้ไปหินขันอีกเด้นี่ ย่านค่ำพุ้นอยู่ฮอดวัดมื้อนี้ เบิ่งนั่นนี่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ ของเฮาน่ะสิเฮ็ดไว้แบบซี้ ว่าอย่างท่านี่ บ่อนอันต้นอันต้นหมองต้นแมงนั่นแหละ อ้อมไว้คือเขาเจ้าสิ ของเฮามันผิดแต่ว่ามันมีต้นไม้ใหญ่แบบซี้
แม่น แดด
ถ้าอ้อมไว้ เฮาหาต้นไม้มาปลูกใส่ก็ได้แบบซี้ มันมีขี้ดินได้ร้อนแน่แม่นบ่ นะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ผู้เข้ามาเบิ่งใหม่เบิ่งเก่า ผู้บ่ทันเข้ามาเบิ่งก็ดี เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเด้อครับ พี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
เอาไปนะเพิ่นอันนั้น วัดอิหยังเกาะ
ถึกแล้ว
โอ้ ถ้ำตายายน่ะนะ วัด
โอ้ ก็งามเลยเนาะ ถ้ำตายายบ่ได้มีเพียงเนาะ
เออ ได้เทิงถ้ำตายายไปวัดหยังเกาะ
วัดดานพระอินทร์
เออ
วัดดานพระอินทร์กับพญานาคเจดีย์เท่านั้นแหละ
เออ วันแล้วบ่ได้งามเพื่อนนี่ได้
ตัวนี้มันก็ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติล้วนๆ เนาะ
เดี๋ยววิทยุเขาอยู่นี่นี่
เด้เขาจูดไฟอยู่ลุ่ม ถ้ำ